ขอบคุณคุณไบรอันนะคะ ก็อันนั้นเป็นในเรื่องของ จุดประสงค์ว่าทำไมเราถึงมี Allianz Employee Dialogue กันในวันนี้นะคะ เมื่อกี้นี้พัดลืมบอกไปค่ะ ว่าวันนี้พัดทำหลายหน้าที่นิดนึงนะคะ เรียกตัวเองว่าพัดนะคะ ยังไม่ได้แนะนำตัวคนที่ยังไม่รู้จักนะคะ พัชรา ทวีชัยวัฒนะค่ะ เป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดและสื่อสารองค์กรของ Allianz อยุธยาประกันชีวิตมหาชนค่ะ วันนี้นอกจากเป็น ผู้แปลให้กับคุณแบรนด์แล้วนะคะ พัดจะมาพูดถึงผลงานวิจัยนะคะที่ Allianz ได้ทำไว้เพื่อให้เราได้มีภาพนะคะว่า ปัจจุบันและต่อไปในอนาคตประชากรโลกจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวพัดจะเป็นคนแนะนำ speaker แต่ละท่านด้วยนะคะ ตอนนี้เราเข้าไปในเรื่องของ ผลงานวิจัยกันก่อนเลยนะคะ เวลาที่เราพูดถึง demographic change หรือพูดถึงการเปลี่ยนแปลงประชากร คนส่วนใหญ่จะนึกว่า มันไม่เห็นน่าจะเกี่ยวกับเราเลย ประชากรมันก็น่าจะเป็นแค่ตัวเลข เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ มันดูไกลตัวมากเลยอะ แต่ภาพที่เราเห็นภาพนี้ มันคือ โลกใบนี้ค่ะ มันคือที่ที่เราทุกคนอยู่ เป็นที่ที่เราทุกคนมีส่วน ในการที่จะสร้างสรรค์หรือทำลาย นะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคน ลองเก็บไว้ในใจก็คือว่าโลกใบนี้นั้นเนี่ย เขามีต้นทุนของเขาอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดึงเขาออกมาใช้มากๆ มันก็จะเกิดความไม่สมดุล ปัญหาก็จะเกิดขึ้น และความไม่สมดุลนี้นะคะ จะกลายเป็นสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขในอนาคต มันเลยมาถึงภาพนี้นะคะ ภาพนี้กำลังพูดถึงเรื่องสมดุลในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัดส่วนประชากร เป็นเรื่องของการใช้ทรัพยากร หรือเป็นเรื่องอื่นๆมากมายที่เราจะคิดได้นะคะ อันหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะคะว่าต่อไปในอนาคตนะคะ ในปีที่แล้วเขาเปรียบเทียบก็คือว่าประชากรโลกเนี่ยอยู่ที่ 7.2 พันล้าน นะคะ ในปี 2050 เราจะมีเพิ่มขึ้นอีก 33% หรือ 9.6 พันล้าน May I have the light to the audience, please? อันนี้เนี่ยกำลังบอกว่าอะไร กำลังบอกว่าวันนี้ในห้องนี้ เรามีกันทั้งหมดประมาณนะคะ 400 ท่าน เพิ่มขึ้นมาอีก 30% นั่นหมายถึงว่าเราเพิ่มอีก 520 คน โดยที่เราไม่ได้เพิ่ม space ไม่ได้เพิ่มพื้นที่ ลองนึกภาพนะคะ มีอีก100กว่าคนเดินเข้ามา เราจะรู้สึกว่า มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว Thank you for the light มาดูกันค่ะว่าจำนวนประชากรโลกที่พูดถึงนะคะ เกิดจากอะไร หลายๆคนคงคิดว่าเกิดจากอัตราการเกิดของมนุษย์เรา ชาร์ตนี้บอกอะไรคะ บอกว่าในแต่ละทวีปนั้น คุณแม่มีจำนวนลูกที่แตกต่างกัน ถ้าดูในยุโรปเนี่ย คุณแม่1คนจะมีลูกอยู่ที่ 2.6 คน มาดูใกล้ตัวนิดนึงคือในเอเชียนะคะ จะมีลูกอยู่ 6 คน อันนี้เรามองย้อนไปสมัยคุณพ่อคุณแม่เราเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะพี่น้องเรานะคะ เพราะพ่อของพัดก็มีพี่น้อง 6 คนเหมือนกันนะคะ ในปี 2050 ภาพนี้เปลี่ยนไปค่ะ ที่ยุโรปนะคะ จาก 2.6 จะเหลือ 1.8 ที่เอเชียนะคะ จาก 6 จะเหลือ 1.9 เท่านั้น อันนี้ลดลงกว่าครึ่ง แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอัตราการเกิดอาจจะไม่ใช่แล้วมั้งคะ ที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ประชากรของโลกเพิ่มขึ้น แล้วอะไรล่ะ วิวัฒนาการทางการแพทย์ค่ะ การแพทย์ของเราดีขึ้นมาก ทำให้ คนมีอายุยืนยาวขึ้น นะคะ เขาก็ดูไปอีกว่า ปี 1950 อายุเฉลี่ยของคนเรานั้นเนี่ยอยู่ที่ 46 ปี น้อยมากเลยเนาะ อันนี้เห็นตัวเลขนี้ก็ตกใจเหมือนกัน ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ พอปี 2014 อยู่ที่ 70 และปี 2050 คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ 76 ปีนะคะ อายุเฉลี่ยเหล่านี้เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละทวีปนะคะ ถ้าเป็นในทวีปยุโรปก็จะอยู่ที่ประมาณ 82 ถ้าเป็นเอเชียก็จะอยู่ที่ 77 นะคะ ทีนี้ เรารู้แล้วว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ก็มาดูว่าอะถ้าอย่างนั้นมันบ่งบอกอะไร บ่งบอกว่าจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นถึง 30% นั้น เกิดจากการ วิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็การชะลอตัวนะคะ เพราะว่าไม่ได้หยุดตัวในเรื่องของอัตราการเกิด ดังนั้นการชะลอตัวของการเกิดก็ยังคงเป็นปัจจัยที่หนุนนำกัน เพื่อทำให้ประชากรโลกนี้เนี่ยสูงขึ้นนะคะ เรามาดูว่าในโลกใบนี้ที่เขาคาดการณ์นะคะ เมื่อปี เขามาดูว่าจำนวนของประชากรที่เป็นจำนวนผู้สูงวัยนะคะ เวลาที่บอกว่าสูงวัยเนี่ยเขานับอายุ 65 ปีขึ้นไปนะคะ ดังนั้นคนที่ยังไม่ถึง 65 ในห้องนี้เนี่ยถือว่ายังไม่สูงวัยนะคะ ในปี 2014 เนี่ย เขาบอกว่ามีอัตราของคนที่อายุ 65 เนี่ยอยู่ที่ 586 ล้านคน นะคะ นี่คือ 2014 นะคะ และ 2050 ค่ะ จะเพิ่มเป็น 1.5 พันล้าน ตัวเลขนี้มันยังดูไม่ค่อยใกล้เราเท่าไหร่เนาะมาดูเอเชียดีกว่า900 ล้านค่ะของผู้สูงวัยอยู่ในเอเชีย เอเชียล้วนๆนะ ยังไม่นับทวีปอื่น และ290 ล้านจะอยู่ในยุโรปนะคะ เรามาดูภาพต่อไปกันเขาก็มาแบ่งค่ะว่าแต่ละทวีปมีสัดส่วนของจำนวนประชากรอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ในอดีตนะในปี 1950 อนาคตค่ะ ดูแล้วน่าตกใจนะคะในเอเชียเนี่ยจาก4เป็น17แล้วก็ยุโรปเนี่ยจาก8เป็น27ถือว่าเยอะมากนะคะดังนั้นเนี่ยเยอะขนาดนี้มันน่าจะเป็นตัวบ่งบอกเราเนอะว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้นะคะ นอกจากการที่เขาจะดูแล้วว่าสัดส่วนเพิ่มขึ้นเขายังดูอีกว่าเมื่อผู้สูงวัยในแต่ละทวีปนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปแปลว่าอะไรคะแปลว่าสัดส่วนของจำนวนประชากรในทวีปก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นเดิมยุโรปเคยมีประชากรอยู่ที่ 20% ของโลกใบนี้ ต่อไปเขาจะเหลือแค่ 7% เท่านั้น ไนจีเรีย จากเดิมเนี่ยมีประชากรที่น้อยกว่าอเมริกา 2050 เขาจะมีมากกว่าค่ะ แล้วก็ที่อเมริกาเหนือแล้วก็ลาตินอเมริกาก็จะมีประชากรที่ลดลงในขณะที่โอเชียเนียเนี่ยก็จะมีประชากรที่เท่ากันอยู่นะคะ อันนี้น่าสนใจค่ะ เราคิดว่าประเทศจีนคนเยอะนะคะต่อไปอินเดียจะชนะประเทศจีนค่ะ จำนวนประชากรในอินเดียจะมากกว่าประเทศจีนนะคะ สิ่งเหล่านี้พัดเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ย บอกอะไรนะคะแน่นอนค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสมดุลไม่เกิดขึ้นปัญหาตามมานะคะสิ่งที่จะเปลี่ยนไปสิ่งที่เราเคยรับรู้ในโลกใบนี้จะเปลี่ยนไปค่ะ มาดูกันนะคะอันดับแรก การโยกย้ายถิ่นฐานของผู้คนจะยังคงมีอยู่ และจะยังคงเพิ่มขึ้นแต่รูปแบบจะเปลี่ยนไปนะคะ อันที่สอง แรงงานเราจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ อันที่สาม สินค้าที่มีอยู่ในตลาดจะต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะถ้าเกิดสมมติผู้สูงวัยเพิ่มมากขึ้นสินค้าก็จะต้องตอบสนองผู้สูงวัยมากขึ้นนะคะ วิวัฒนาการทางการแพทย์ก็จะเปลี่ยนไป ระบบบำนาญทั้งภาครัฐและเอกชนก็จะเปลี่ยนไป สังคมโดยรวมของเราเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะคำถามคือเราพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ภาพนี้ก็คือภาพที่จะรีมายหรือว่าบอกพวกเราว่าถุงที่พวกเราได้กันวันนี้ตอนลงทะเบียนจะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่มีหัวข้อว่า Our World and Us นะคะ หัวข้ออันนี้เป็นผลของการวิจัยของ Allianz แล้วก็รวบรวมแนวคิดนะคะในเรื่องของผลกระทบและการลดผลกระทบของสิ่งที่เปลี่ยนแปลงบนโลกใบนี้ที่พัดพูดมาทั้งหมดนะคะก็หลังจากจบ session นี้แล้วกลับบ้านไปท่านอาจจะได้ความรู้เพิ่มเติมจากหนังสือเล่มนี้นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าทุกท่านในห้องนี้คือมนุษย์ที่มีศักยภาพในการที่จะ ลดผลกระทบรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขโดยเริ่มจากตัวเองก่อนนะคะเพราะว่าเราคงช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ถ้าเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเราเองได้นะคะเริ่มจากตัวเองก่อนเริ่มจากครอบครัวแล้วเริ่มจากสังคมรอบข้างแล้วเราถึงจะไปสังคมที่ใหญ่กว่านี้ได้นะคะ ในวันนี้การเฉลิมฉลอง 125 ปีของ Allianz พัดรู้สึกดีใจมากๆค่ะที่มีทุกคนอยู่ในห้องนี้ที่มาร่วมเฉลิมฉลองด้วยนะคะและอีกหลายๆนาทีนับจากนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่เราจะได้ฟังจากเหล่า speaker ที่นำมาเสนอให้ทุกท่านได้ นำไปต่อยอดแล้วดูว่าเราจะเริ่มจากตัวเราอย่างไรในแง่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ก่อนที่พัดจะไปถึง speaker ท่านแรกนะคะพัดขออนุญาตพูดถึงกฎกติกามารยาทของเรานิดนึงนะคะ ขออนุญาตปิด เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะคะท่านอาจจะไม่มียี่ห้อนี้ก็ได้นะคะหรือหน้าตาไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะคะแต่เราเข้าใจตรงกันนะคะปิดแล้วก็ ให้ไม่มีเสียงรวมทั้ง ระบบแชททุกสิ่งอย่างนะคะ อันที่สองก็คือเป็นเรื่องของ การอัด ภาพและเสียงในห้องนี้ท่านอยู่ในห้องนี้เนี่ยเรามีวิดีโอทั้งหมด3ตัว ซ้ายขวาและตรงกลางนะคะสิ่งที่จะขอความกรุณาก็คือว่าขอให้ท่านไม่ลุกจากที่นั่งนะคะระหว่างที่ speaker กำลังพูดอยู่นะคะ เราจะมีเบรกให้คั่นนะคะแล้วก็ช่วงเบรกช่วงแรกจะเป็นเบรกหลังจาก speaker ท่านที่2นะคะช่วงนั้น ท่านสามารถลุกไปเข้าห้องน้ำได้ช่วงนั้นจะเป็น10นาทีนะคะแต่หากท่านกลับมาในช่วงที่ speaker พูดแล้วพัดขออนุญาตที่จะ ไม่ทันนำท่านเข้ามาในที่นั่งนะคะเพราะว่า ภาพที่เราอัดไว้นั้นจะแพร่ไปทั่วโลกนะคะอาจจะไม่ใช่เป็นการถ่ายทอดสดแต่ว่าจะเป็นภาพที่เรานำไปเผยแพร่ทั่วโลกดังนั้นเราอาจจะต้องขออนุญาตควบคุมนิดนึงนะคะพัดขออนุญาตช่างภาพด้วยเช่นเดียวกันนะคะถ้าท่านอยากถ่ายภาพก็อาจจะต้องออกไปข้างนอกมันจะมีประตูให้นะคะแล้วเดี๋ยวถ่ายภาพได้นะคะยังไงตอนนี้พัดขอเข้ามาที่ speaker ท่านแรกเลยนะคะ